ก็ร้านสวัสดีพานิชของเรานะครับเป็นร้านที่ดั้งเดิมเนี่ยเราเริ่มขายหนังสือพิมพ์มาก่อนนะครับระบบภายในเป็นสิ่งที่สำคัญรากฐานของธุรกิจจำเป็นจะต้องมีระบบที่เสถียรการดูแลลูกค้าการทำ CRM นะครับ การที่เราจะสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งให้คนทั้งจังหวัดรู้จักเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทำให้รู้สึกว่า passion นะว่าเฮ้ยถ้าเรามีของดีเนี่ยนะเราจะเสนอลูกค้ายังไงให้เขารู้สึกตรงกลุ่มลูกค้ามากขึ้นให้เขาประทับใจในบริการของเรามากขึ้นนะเป็น passion ทำให้รู้สึกว่าท้าทายในการที่จะแก้ปัญหาทำให้เป็นไปตามอย่างที่เราคิดไว้ผมมีพี่น้อง4คนอย่างที่ร้านก็ยังมีโอกาสที่จะมาช่วยผลัดเปลี่ยนหรือมาช่วยกันบริหารแนะนำกันบ้างบางส่วนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โตไปคนเดียวเรามีพี่น้องที่จะช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ธุรกิจยังคงดำเนินต่อไปได้ด้วยความที่เราเป็นพ่อเป็นแม่นะครับอาจจะไม่ได้ถูกแบ่งแยกเป็นลักษณะเหมือนกับผู้ร่วมงานที่เราจะแบ่งงานให้ท่าน 100%